มอเตอร์สตาร์ทหรือหลายๆท่านเรียกว่าไดสตาร์ทจนติดปากกันนะครับร้านไดนาโมที่รับซ่อมนะครับก็เดี๋ยว มาดูว่า มันทำงานยังไงนะหลายๆท่านเนี่ยรู้แล้ว หลายๆท่านก็ไม่รู้ หรือบางทีทางโซเชียลเนี่ย อธิบายที่ผิด นะครับอธิบายที่ผิด ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่ผมเห็นอยู่นะครับในออนไลน์ นะครับ ก็ ตัวนี้บางทีช่างเขาก็เรียกเอ้ยทุ่นนะรู้จักกันเป็นที่รู้จักกันคือสเตไอตัวโรเตอร์ตัวนี้นะทุ่นมอเตอร์สตาร์ทครับก็มีเฟืองตัวนี้ก็จะเป็น automatic automatic เนี่ยก็ข้างในเนี่ยจะพันขดลวดไว้สองชุด มีชุดเส้นเล็กสายไฟเส้นเล็กลวดเส้นเล็กและเส้นใหญ่ เส้นเล็กเนี่ยพอพันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะลงกาว ส่วนเส้นใหญ่นั้นก็จะมีเข้าบวกด้านหนึ่งนะมารอ นะครับ ชุดเล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวดูดก่อน สะพานไฟที่เขาทำเขาพันมาเนี่ยไอชุดขดลวดเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ย นะเพื่อไม่ให้ไอตัว สะพานไฟเนี่ยมันสึกหรอเร็วเพราะมันก็เลยมีขดลวดสองชุด นะจากสวิตช์กุญแจหรือจะผ่านรีเลย์หรือจะผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากสวิตช์กุญแจปุ๊บก็จะมาเข้าจุดรวมของแจ็คเสียบตัวนี้สายสตาร์ทนะครับพอกระแสไฟบวกเข้ามาปุ๊บ มันก็เกิดเป็นสนามแม่เหล็ก มันไม่ใช่ capacitor นะครับ บอกได้เลยมันไม่ใช่ นี่ ข้างในก็จะเป็นเดือยเล็กๆนะเพื่อต่อกับสะพานไฟ เพื่อให้ไอ้ตัวเนี้ยนะที่มันคล้องอยู่เนี่ย ปกติมันกดอยู่อย่างนี้มันกดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ กดอย่างนี้ปุ๊บ เฟืองเนี่ยมันก็จะยกอ่ะผมให้ดูเฟืองมันจะยกขึ้นอย่างนี้ ช่างใดรู้อยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดที่ มีช่างท่านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือน capacitor ไม่ใช่นะมันคนละเรื่อง capacitor คือการประเจเก็บประจุนะครับไฟ นะใช้กับมอเตอร์ต่างๆช่วยสตาร์ทอันนี้มันเป็นขดลวด มันเหมือน คลัสแอร์คอมเพรสเซอร์ คลัสแอร์ที่ทำเป็นสนามแม่เหล็กอะไรต่างๆพอไฟบวกกับลบมัน วงจรครบปุ๊บมันก็เกิดเป็นสนามแม่เหล็กมันก็จะดูดตึ้งขึ้นมา ดูดตัวนี้ขึ้นมาปึ๊บเฟืองก็ยิงเข้าไปหาเฟืองไฟวินเครื่องยนต์แล้วก็หมุน นะครับพอ ตัวนี้มันก็จะมีแปรงถ่านมีชุดบวกสองชุดมีชุดลบสองชุดนะตรงข้ามกันอันนี้ก็คือลบตรงข้ามกันอันนี้ชุดบวกตรงข้ามกัน เมื่อสะพานไฟ นะที่ไฟมารอสะพานไฟมารออยู่ตรงนี้นี่มันเสียบเข้าตัวนี้ นะตัวสเตเตอร์นะครับ หรือ field coil ตัวเนี้ย นะพอมันเข้าไปปุ๊บมันก็เกิดเป็นสนามแม่เหล็กแล้วก็ผลักดันมันก็จะหมุนเครื่องยนต์ก็จะหมุน มันแค่นั้นเองนะ นะมันแค่นั้นเองทำการทำหน้าที่ของมอเตอร์สตาร์ท เนี่ย มอเตอร์ตัวหนึ่งอ่าเนี่ยสเตเตอร์หรือ field coil ที่ช่างเขาพันกันเอาออกมาอะไรรู้ไหมมันช็อตรอบปุ๊บก็เอามาลองฉนวนเสร็จเรียบร้อยก็พันผ้าเข้าไปก็อาบน้ำยานะ อ่าแล้วก็อบให้แห้งมันไม่ให้ลงกาวนะบวกก็บวกลบก็ลบอย่างนี้ก็ทำงานแค่นั้นเอง นะจะได้หายสงสัยว่าข้างในเนี่ยมันเป็นแค่ขดลวด ทำสนามแม่เหล็ก เท่านั้น ไม่ใช่ capacitor นะ ผมก็เห็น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 อยู่ ตอนแรกว่าจะไม่พูดเลยเชียว เห็นแล้วเออไออย่างนี้เนี่ยพอสื่อสารออกไปปุ๊บมันผิดอ่ะคนกันดูกันเยอะแยะไปหมดแล้วช่างดูปุ๊บโอ้โหตายแล้วไปกับสึนามิแล้วนะครับเนี่ยขดลวดมีสองชุดด้วยกันสะพานไฟพอสะพานไฟก็คือเหมือนรีเลย์ ยกตัวอย่างเลยรีเลย์ที่มีขนาดโตหน่อยมี contact ค่อนข้างใหญ่ นะฮะพอพออ่าเกิดสนามแม่เหล็กปุ๊บมันก็จ่ายให้บวกเนี่ยถึงกันเข้าไปหาฟินปั๊บมอเตอร์ก็หมุน ส่วนนี้ก็ยกกดปุ๊บจะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเฟืองปุ๊บก็มันจะอยู่สภาพอย่างนี้เฟืองเข้าไปใน flywheel เห็นไหม แล้วเมื่อสตาร์ทเสร็จปุ๊บกุญแจมันก็กลับอัตโนมัติในรุ่นในรุ่นปัจจุบันที่เขาใช้ใช้กันอะไรต่างๆกันแล้วแต่ พอสตาร์ทเข้าไปปุ๊บกุญแจกระแสไฟไม่มาปุ๊บเครื่องยนต์ติดมันก็หยุดหมุนมันแค่สตาร์ทเครื่องยนต์เท่านั้น ไม่เหมือนไดชาร์จหรือ alternator ก็สุดแล้วแต่เรียกแล้วมันเข้าใจมันทำหน้าที่อะไรมันผลิตกระแสไฟฟ้าแค่นั้นแล้วจบแล้วไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมันมาก นะถ้าเกิดว่าท่องจำตาม ตำราเนี่ย มันจะต้องเป็นศัพท์ช่างใช่ไหมครับ เราคุยให้คนไทยฟังเราไม่ได้คุยให้ต่างชาติฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารเนี่ยคุณคุยภาษาไทยฟังภาษาไทยรู้เรื่องคือจบแล้วมึงไม่ต้องอะไรมากมาย ใช่ไหมครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยสวัสดีครับ นะคุยให้คนไทยฟังก็จบแล้วเฮ้ยมันทำหน้าที่อะไรแล้วก็พันเนี่ยนะเนี่ยช่างพันเขามีเยอะแยะเดี๋ยวนี้มันก็วางเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยมันไม่ให้ช็อตลงกาวมันก็มีเครื่องมือใช้ growler วัดว่าเอ้ยมันช็อตถึงกันไหมนะพอสัมผัสปุ๊บบวกลบบวกลบพวกนี้ใช่ไหมบวกชุดหนึ่งลบชุดหนึ่งมันก็เกิด ผ่านสื่อสารจากแปรงถ่านหรือคาร์บอนเนี่ยมันจะเรียกอะไรก็ช่างนะคาร์บอนเนี่ยเป็นสะพานไฟเสร็จแล้วมันสัมผัสแล้วมันเกิดการผลักดัน หมุนให้เครื่องยนต์มันติด ไม่ใช่ capacitor ไปอ่านบ้างนะคนเราเนี่ยคือการเป็นช่างมันต้องรู้ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติจริงว่ามันทำงานยังไงเมื่อก่อนอันนี้เมื่อก่อนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องมันไม่ต้องมาพันกันแล้วเมื่อก่อนนี่ถอดซ่อมนะครับผ่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยขอบเนี่ยที่เขาย้ำมาเนี่ย ผ่าออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บข้างในก็เป็นสะพานไฟ เราก็มีการมาเชื่อมนะเอ่อสมัยก่อนอยู่บ้านนอกในต่างจังหวัดเอ้า ต่างจังหวัดอะไรมันยังแพงนะสมัยรุ่นผมเนี่ย นะ เสร็จปุ๊บ มันก็แกะออกมาขดลวดไหมเหรอพันครับสองชุดด้วยกัน นะครับเนี่ย ท่านดู ที่เขาบัดกีมาเนี่ยก็จะมีลวดสองเส้นด้วยกันเห็นไหม อ่ามีสองชุดด้วยกันเส้นเล็กนี่เข้าตัวสายสตาร์ทด้วยแล้วก็ลงกาวไปด้วย นะส่วนส่วนขดลวดอันใหญ่เนี่ยเขาจะพันมาไม่ได้ลงกาวนี่ก็จะอยู่ด้านนี้ ต่อเชื่อมกับ ตัวฟีน นะครับที่ผ่านแปลงถ่านมันก็ลงกาวมันก็ครบวงจร มันก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กปุ๊บก็ดูดปั๊บ นะสะพานไฟก็แตะถึงกันแค่นี้ตึงถึงเข้าไปนะมารอเท่านั้นเองเนี่ยมันเหมือนรีเลย์ นะมันเป็นสะพานไฟเป็น contact อะไรสุดแล้วแต่จะเรียกเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน นะเข้าใจสมัยนะไม่ใช่ capacitor นะจ๊ะ ที่ผมพูดอย่างเนี้ยผมอะ ตั้งแต่ซ่อมไดนาโม นะมอเตอร์สตาร์ทไดชาร์จเอ่ยมาก่อนแบตเตอรี่ก็รุ่นเก่าๆนี่ช่างเก่ารุ่นผมเนี่ยมันต้องแซะออกมาเลยยางมะตอยต่างๆที่เป็นยางออกมาแล้วก็แผ่นออกมาแล้วก็ประกอบเป็นเซลล์เป็นเซลล์เป็นเซลล์เป็นแผ่น นะครับเพราะถ้าเกิดช่างรุ่นผมเนี่ยซ่อมไม่เป็นนี่คือจบ มันต้องซ่อมเป็นด้วยไงมีอะไรทำงานยังไงมันไม่ต่างอะไรกันกับชุด คอยแม่เหล็ก เมื่อกระแสไฟบวกลบ เข้าครบวงจรมันเกิดการเป็นสนามแม่เหล็ก นี่แหละหลักการเดียวกัน อืมไม่มีอะไรมากมายนัก แล้วก็มอเตอร์สตาร์ทเนี่ยค่อนข้างทนกว่าตัวไดชาร์จ พอไดชาร์จเนี่ยพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันก็ผลิตกระแสไฟเข้าเก็บประจุในแบตเตอรี่เมื่อแรงดันเนี่ยมันเต็มปุ๊บมันก็จะตัดการชาร์จ เพราะถ้าเกิดว่ามัน overcharge มันชาร์จตลอดแบตเตอรี่เสียเร็วไดชาร์จร้อนไหม้พวกนี้ ไดชาร์จก็มีอะไรอ่ะมันก็มีองค์ประกอบไม่เท่าไหร่หลักๆของมัน ยกเว้นรุ่นใหม่ๆก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะออกไปเท่านั้นเอง นะครับ ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยง่ายจะตาย อ่าฟิล์มไม่ลงกาวนี้ใช้มาสนิมกินเลยเนี่ย คันนี้บางที อืดอืดนะก็รอยเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทมาแล้วเห็นชิ้นงานก็รู้น้ำเข้า น้ำเข้าก็ต้องล้างให้สะอาด เอาไปล้าง เอาไปล้างนะจ๊ะให้สะอาดนะเอาแปรงแปรงอ่อนถูนะข้างในเนี่ย เออ เอาน้ำมันเบนซินล้างได้ไม่เป็นไร ไหนเบนซินชี้ดิ น้ำมันเบนซินอันไหนอันไหน อันไหนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนฆาตกรรมเดี๋ยวเถอะ ไม่จำเลยเด็กฝึกงาน <laughs> ก็จะหยอกล้อไปนะครับ เนี่ยนะฮะเฟืองตัวนี้นะมีก็มีเฟือง นะมีตลับลูกปืนเม็ดแล้วก็ ไดรุ่นใหม่เนี่ยที่เสียก็คือ พวก เฟืองพลาสติก เฟืองพลาสติกบางรุ่นเนี่ยบางทีเราสตาร์ทปุ๊บมันจะดังฟี่นะ ดังแป๊กฟี่อย่างเนี้ย เฟืองฟรี นะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเป็นเฟืองทด นะรุ่นเก่าๆไม่ใช่ทดนะครับรุ่นเก่าไม่ทด เห็นไหมเนี่ยมันก็จะ อ่า กดสตาร์ทแล้วก็เฟืองก็จะหมุนไปอิสระ ง่ายที่สุดแล้วมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยโคตรซ่อมง่ายเลย อ่าก็คุยให้ฟังว่า automatic ไม่ใช่ capacitor <laughs> คนละโลกคนละเรื่อง โอเค